เอาละครับอยู่กับ2ชายบรรยายความมันครับวันนี้ครับนุยไดโนอภิเชษฐ์พิมพ์เกณฑ์แล้วก็มิสเตอร์ป๋องพินิจพลขันนะครับเปิดหัวคู่แรกของเรายังไม่เคยชกกันมาก่อนนะครับ สตาร์ทกันที่104 ปอนด์ครับ พรเพชรครับเจอกับนิวเคลียร์ รูปร่างโครงสร้างไม่ได้ห่างอะไรกันมากแล้วครับแล้วก็ปล่อยของกันเร็วเลย
ยกที่หนึ่งครับดูว่าวันนี้ ใครจะโชว์ผลงานได้ดีกว่าครับ มันก็ต้องแข่งกันทำผลงานหน่อยแหละนะครับเพื่อที่จะก้าวขึ้นไปเป็นดาวดังในอนาคตครับ แหมต้องชิงกันดังครับตอนนี้ เพราะว่าดาวรุ่งในสายเกียรติเพชรเยอะมากครับชุด100 ปอนด์ 102 105
ก็เรียกว่าผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยนะครับ ทุกวันนี้น้องๆนี่แหมต่อยมวยกันด้วยความคึกคักนะครับมีเป้าหมายใหญ่ครับพยายามออกหมัด 1-2 ครับนิวเคลียร์ครับ มาเข้าเวรแทนไฮยีน่าเพชร40,000นะครับแต่ว่ามามีความพร้อมซ้อมดีครับดูว่ากับพลังกำปั้นของนิวเคลียร์แม่เดินมวยสวยเลยนะครับดูปีกของนิวเคลียร์ดีครับช่วงบนฮะ
โอ้แม่หมัดขวาตรงเมื่อสักครู่นี้ถึงกับร้องฮือกันเลยทีเดียวครับแฟนมวยในสนาม แม่ทำเสียวครับเจ้าพรเพชร โดนทักทายด้วยกำปั้นครับโอ้โห ศอกกับหมัดครับเอาละครับสัญญาณแห่งความเดือด เริ่มขึ้นแล้วครับ
เปิดเกมเร็วเลยนะครับทางด้านของนิวเคลียร์ครับ เตะขามาเตะขาคืนครับ แม่นิ่งพอตัวครับทางด้านของนิวเคลียร์ เอาละครับพรเพชรพยายามจะเย็บซ้ายไม่ถึงครับ พยายามหาช่องเจาะ พรเพชรก็ยืนครับยืนไม่ห่างนะครับเอาหมัดนี่ถากไปครับแต่ว่าแข้งไม่พลาด
แม่จังหวะดูจะทันกันเลยทีเดียวครับ การออกอาวุธของทั้งคู่ครับ ขยับเดินครับนิวเคลียร์ ขวาของพรเพชรกับปั้นขวาตรงนิวเคลียร์ไม่ถึงครับแม่วันนี้ดูเหมือนว่าจะเน้นหมัด เป็นพิเศษนะครับเห็นหลายจังหวะที่ออกหมัด
6626555 ขอบคุณบริษัททวินสเปเชียลจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากล SP Warehouse เจ้าของเดียวกับ SP กันศาสตร์รับสร้างโกดังอเนกประสงค์ทั่วประเทศมั่นใจสร้างจริงรวดเร็วมีคุณภาพโทรศัพท์ 0847613333 โปรเทปอุปกรณ์ safety ผลิตโดยคนไทยสินค้าคนไทย โทรศัพท์ 0892133200 คอมแพคเบรกเบรกคุณภาพมาตรฐานยุโรปและอเมริกาการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งเปลี่ยนเบรกทุกครั้งเลือกคอมแพคเบรก เครื่องปรับอากาศแอร์กรีติดแอร์กรีดีคุ้มเวอร์มีอินเวอร์เตอร์ทุกตัว ค่ายมวยพอหอมกลิ่นโดยคุณชัยพยับหอมกลิ่นและก็ค่ายมวยสิงห์มาวินครับโดยเสียหนึ่งทัชนนท์คชชาสุวรรณ
ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกๆท่านเลยนะครับ ทำให้เราได้ดูมวยมันๆแบบนี้ทุกสัปดาห์ครับยกที่2ครับ ต้องขยับละ ขยับเดินครับฝั่งของนิวเคลียร์พรเพชรก็ไม่ถอยนะครับ ยืนกันใกล้ๆครับ จังหวะนี้เตะหลุดไปขวามาหมัดคืนครับโอ้โหมาเป็นชุดนิวเคลียร์ครับโอ้โหมีของดีมาโชว์ครับวันนี้
มาด้วยความตั้งใจเลยนะครับสีหน้าแววตาของนิวเคลียร์ครับ นี่เป็นยกที่2นะครับยกแรกก็เน้นไปที่หมัดครับนิวเคลียร์ครับ ยกนี้มีแข้ง เสริมเข้ามา พรเพชรก็ไม่ถอยเหมือนกันนะครับเตะพับใน กาดไม่ตกนะครับก็เห็นทางด้านของนิวเคลียร์นี่แหม เน้นหมัดจังเลยครับก็พยายามสวมหมวกกันน็อกแนมเอาเตะขวาครับนิวเคลียร์ครับซ้ายหน้าหมัดขวาตรงไม่ถึงเตะขาครับพรเพชรเอาแลกกันครับโอ้โห
โอ้อาวุธหนักครับนิวเคลียร์พรเพชรเองก็มี จังหวะที่มีศอกบวกสู้เหมือนกันนะครับ มาแทนก็จริงครับแต่ว่าคุณภาพมากๆครับนิวเคลียร์ ส.สุภักโท อาจจะยังดูใหม่อยู่ครับแต่ว่าเรื่องของความตั้งใจครับหัวจิตหัวใจเรื่องของอาวุธไม่ธรรมดาครับ พรเพชรก็ยังนิ่งอยู่ครับแม่วันนี้ใจเย็นมากครับนี่ฮะมีจังหวะบวกศอก
ขยับนะครับเตะขวาโอ้โหจังหวะโดนทางด้านของพรเพชรนี่ถีบทำลายจังหวะเอาไว้นะครับแล้วเตะขวาครับนิวเคลียร์ครับ แข้งซ้ายหน้าโม
พายุทรายโชติบางแสนนะครับขึ้นชกเป็นคู่ต่อไปนะครับรอติดตามได้เลยขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับบริษัททวินสเปเชียลผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์มาตรฐานระดับสากลนะครับขอบคุณไปอย่างสูงครับตอนนี้กลับไปชมความมันกันต่อบนเวทีครับ
ขอเชิญเที่ยวงานพานพาเพลินในวันที่ 15 ถึง 17 กุมภาพันธ์นี้ครับ ชมมวยชมคอนเสิร์ตชมของดีเมืองพานและก็ที่สำคัญชมฟรีด้วย ศึกมวยพานพาเพลินบวกศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรครับอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์ครับสนามมวยชั่วคราวโรงพยาบาลห้างเซียมเก่า ข้างสถานีตำรวจภูธรอำเภอพานนะครับ จัดเต็มความมันครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับเรียนเชิญได้เลยครับคู่มวยจากเกียรติเพชรก็นำไป เต็มอัตราศึกเลยนะครับท็อปกันลูกเจ้าพ่อโรงต้มเจอกับไม้ซางเงินสอยิ่งเจริญการช่างรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มเทียนมวยไทยเจอกับดาบดำกระเป๋าลิงกี้กอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างอัดกับยอดเพชรเพชรพรหมคุณมวยไทยครับ16 กุมภาพันธ์ครับมวยชก
เอาละครับลุยกันต่อยกที่3ครับ คู่นี้ชก2นาทีนะครับพัก2นาทีครับ ขยับเดินครับดูว่าจะเน้นขึ้นครับแข้งขวาของนิวเคลียร์ เอาละครับมีหมัดเสริมครับ พรเพชรก็วันนี้นี่รอจังหวะครับแข้งซ้ายหน้าครับเน้นๆขวาอีกทีครับกับปั้นขวาแล้วขวาตามของนิวเคลียร์
สนามมวยเวทีราชดำเนินก็จะแม่นในเรื่องของกติกามากๆนะครับเพราะว่าพรเพชรนี่อายุ 14 ครับ ก็เลยต้องชก2พัก2ตามพรบกีฬามวย เอาละครับขยับสร้างจังหวะ แม่ดูเหมือนยังช้าอยู่นะครับพรเพชรครับเป็นนิวเคลียร์นะครับเป็นฝ่ายเปิดเกม ขยันออกขยันทำครับนิวเคลียร์ ออกแข้งซ้ายหน้าครับพยายามบวกหมัดคืนครับออกซ้ายหน้าอีกแล้วครับพรเพชร เตะขาไปครับนิวเคลียร์ต้องอาศัยกระดูกหน่อยแหละครับ ขยับพรเพชรหวดขาไปนิวเคลียร์ต่อยไม่ถึงนะครับ
ก็พยายามจะเอาลูกขยันมาสู้ด้วยครับทางด้านนิวเคลียร์ครับหลุดครับจังหวะนี้ของพรเพชรขวาของ ทางด้านนิวเคลียร์เจอตัดรับ แม่มีจังหวะสับล่างครับ โต้ด้วยหมัดครับทางด้านนิวเคลียร์
อายุมากกว่า2ปีนะครับนิวเคลียร์ครับแม่หมัด 1-2 ครับให้มันรู้ไปครับกระดูกใครมันจะแข็งโป๊กกว่ากันครับ เอาละครับอาศัยดูขยันเอาไปติหลุดเหมือนกันนะครับทางด้านของนิวเคลียร์ครับ เดินเข้าหาครับพรเพชรเตะขวาแข้งนี้สวยเลยครับมาแล้วครับคืนไม่ได้ครับได้เตะกินเปล่าไปครับพรเพชรแต่ว่านิวเคลียร์ไม่ยอมครับคืนด้วยแข้งขวาเหมือนกัน
2 นาทีนี่เวลามันแป๊บเดียวจะหมดแล้วครับฉะนั้นออกได้ออกเลยครับกับบ้านขวาขวาตามครับ โอ้โหออกเป็นชุดครับนิวเคลียร์
โชคดีมากๆนะครับมันสุดเหยียดครับไม่งั้นละยุ่งเลยครับ พักอีกกลับสู่สนามนะครับสนามมวยเวทีราชดำเนินครับสนามมวยมาตรฐานแห่งแรกของเมืองไทยครับ ผ่านไปแล้ว3ยกนะครับสำหรับคู่เปิดหัววันนี้ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO ดูภาพช้านะครับนิวเคลียร์เตะขวาสูงครับแข้งขวาคือจากพรเพชรแต่ว่าโดนหมัดขวาตรงนะครับแข้งขวานี่ไม่เข้าครับติดท่อนแขนครับพยายามเตะพับในนะครับแต่ว่านิวเคลียร์บวกหมัดคืนครับ ปั้งครับแล้วก็เติมด้วยแข้งครับโชคดีครับมันโดนท่อนแขนเนี่ย
ยังเหลืออีก2ยกครับให้ ทั้งคู่ได้ออกอาวุธกันนะครับบรรยากาศภายในเวทีมวยราชดำเนินครับคึกคักเหมือนเดิม นี่ครับแฟนมวยต่างชาติมาเยอะมาก
เยอะจริงๆนะครับก็ 95% ครับจะเป็นแฟนมวยชาวต่างชาติครับและก็คนไทยประมาณ 5% เท่านั้น เอาละครับ3ยกผ่านครับเดี๋ยวมาดูครับ ใครจะไปจ่อที่เส้นชัยก่อนกันครับ เดินนะครับทางด้านของนิวเคลียร์ รัดแล้วก็ตีกันไม่ถนัดนะครับตีไม่ถนัดก็แยกออกมาสร้างจังหวะกันใหม่ครับเตะขวาครับ แทงเข่าครับจับแล้วตีขวาครับนิวเคลียร์เขาพยายามโต้ครับแม่ก็ตีไม่ชัดเจน อ่ะ ยึกยักยึกยักกันอยู่ครับ
ลัก
แยกมา
ษณะการจับของ พรเพชรนี่จะจับได้เปรียบนะครับ นิวเคลียร์พยายามขวางครับเอาแล้วครับเริ่มตีได้เริ่มโต้ได้ครับ พรเพชรมีศอกมางัดอีกทีหนึ่ง โอ้ยกนี้ออกมาเน้นวงในทั้งคู่ครับมา ฟัดเข่ากันหน่อยครับ
แยกมาครับ ปรเมศตึกดีครับ สับมือชกต่อครับนิวเคลียร์เดินนะครับเตะขวาไม่เข้าครับงัดศอกครับพรเพชรฮุกซ้ายไม่ถึง ตีหน้ายักษ์แล้วนะครับแม่จะไปเจอศอกซ้ายของนิวพรเพชรครับเอาเตะขาครับพรเพชรถีบซ้ายดักเอาไว้ครับ นิวเคลียร์เดินครับไม่สนแล้วครับชนต่อครับ เหงือเอายิบยับซ้ายเอาหมัดขวาเตะซ้ายได้ครับเอา โอ้โห อะไรกันครับ
เป็นไปได้ครับโอ้โห นี่แหละครับ แม่ไปรับเยอะพอโดนเยอะแล้วจุกครับโดนนับ8ไปแล้วครับเอาละครับมาเป็นพายุตอนนี้ขึ้นสู้ครับโอ้โหจบเลยครับ โอ้
ไปไม่ลามาไม่ไหว้เลยนะครับทางด้านของพรเพชร ส.ราชภูมิครับโอ้โห นิวเคลียร์เนี่ยครับคือรุ่นพี่นะครับอายุมากกว่า2ปีครับ ก็พยายามใช้ลูกหนักเนี่ยครับขู่เข้าไปครับ ใจพี่ใจน้องครับ ก็ส่วนหนึ่งครับอาวุธ เด็กโตกว่าครับก็ส่วนหนึ่งแม้ว่าจะเป็นน้ำหนักเท่ากันก็ตาม
จบที่ยก4ครับโอ้โหเนี่ยฮะใครบอกว่ามวยมาแทน จะแพ้เสมอไปครับมาแทนก็ชนะได้ครับคนนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับนิวเคลียร์ ส.สุภักโท เดี๋ยวดูครับจังหวะที่ถล่มแข้งนี้ก่อนครับแข้งที่ได้นับครับโอ้โหเตะเต็มแข้ง หลังจากนั้นก็มาตามนะครับชุดแรกก่อนครับชุดนี้ที่ได้นับ8นี่เป็น แข้งนี้ครับแข้งซ้ายเต็มๆครับ ไม่มีบังเลยครับก็รับไปเต็มๆจุกสิครับ หลังจากนั้นก็ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับจัดให้ครับโอ้โหทั้งหมัดทั้งเข่าไม่ไหวแล้วครับกรรมการยุติการชกจบยก4